สวัสดีค่ะ เจอกัน React เพลง Reaction อันนี้เป็นเพลงที่เท่าไหร่ เพลงที่สองเหรอโอ้เพลงที่สอง วันนี้ก็จะมา React เพลง อันนี้คือขอนำเหนอ คุณน้องขอนำเหนอเพลงนี้เลยนะคะ combatchy เป็นคุณแม่ anitta คือแบบเจ anitta featuring กับ Lexa Luisa Sonza แล้วก็ MC Rebecca เอ้ย เพลงนี้แบบ เด็ด มัน twerk ทั้งเพลงอะคือแบบ ตึกตึกตึกอะไรอะเออ twerk ทั้งเพลงเออมา react พร้อมกัน เพลงนี้คือแบบ มันใช่ มันใช่ มันใช่จริงๆค่ะ เริ่มเริ่มเริ่ม นี่ anitta เจ anitta เพลงเจ๊กับเด็ดทุกเพลงเนี่ย เด็ดทุกเพลง
Ah, não acredito. Gente, não é aquela garota que se acha que sempre vai fanfarrão? Ih, vai ver. Ah. Nossa, que show de horror. Meu Deus, olha essas patricinhas chegando. Eu preciso de uma bebida. Vai começar o combate.
อืม
Agora vai começar o combate. Kika, kika, bate, bate. Hoje vai rolar um fight.
เวลา เตรียมก่อน
Bumbum. Aqui não vai ter empate. O bagulho é de verdade. Meu popô vai dar nocaute em qualquer um.
อุ้ย
Oi, bota a cara pra tu ver
เฮ้ย เห็นอะไรเปล่า ตึกตึกตึก ตูดชัดชัดตูดเต็มหน้า
o que vai acontecer. Eu vou te dar um chute. Vai tomar surra de bumbum.
ราววัน
Round 2, bota pra descer. Round 3, joga, joga, joga o popozão. Finaliza quando vai no chão, vai no chão. Agora vai começar o combate. Kika, kika, bate, bate. Hoje vai rolar um fight. Bumbum. Aqui não vai ter empate. O bagulho é de verdade. Meu popô vai dar nocaute em qualquer um. Oi, bota a cara pra tu ver o que vai Descer. Eu vou te dar um preju. Vai tomar surra de bumbum.
ตุรุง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 ตุ
Round 1, bota pra tremer, tremer, tremer. Round 2, bota pra descer. Round 3, joga, joga, joga o popotão. Finaliza quando vai no chão, vai no chão. Joga, joga, vai. Finaliza quando vai no chão, vai no chão. Quer tomar surra de bumbum? Vem, vem. Finaliza quando vai no chão, vai no chão.
โอ้ เป็นไงจบไปแล้วเพลงนี้คือแบบเป็นเพลงที่ชอบอันดับต้นๆแล้วก็ เป็นเพลงที่คลับสำหรับคน ละตินอเมริกาสำหรับ คนอเมริกาหรืออเมริกาเป็นเพลงที่คลับ ที่คน สเปนหรือว่า อะไรแล้วอะ บราซิลชอบไปมันจะเปิดเพลงแนวนี้แล้วก็นี่คือแบบฮิตมากอันนี้ชอบเพลงนี้เพราะมันมีเพื่อนคนหนึ่งอะเพื่อนญี่ปุ่นนะขนาดเพื่อนญี่ปุ่นมันชอบเลยอะ พอฟังเพลงนี้ทีไรคือแบบ คิดถึงมึงจังเลยมันชอบมากแล้วก็มันเต้นแต่ตุ้ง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 มันตุ้ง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 อะ ทั้งวันอะมันเปิดเพลงนี้อะตุ้ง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 ทั้งวันจริงๆ เนี่ยถ้าเกิดแต่ว่าเพลงนี้ไม่เคยได้ยินที่ไทยเลยนะเพลงนี้เป็นไง MV คือแบบบอกแล้วว่าแซ่บมากมันน่าจะเกี่ยวกับแบบ ถ้าเกิดผู้หญิงไม่ชอบกันเลยเขาก็แบบหาเรื่องตบตีใช่ไหมอันนี้ twerk แข่งกันจะเป็นไงการแก้ปัญหาคือแบบน่าจะ twerk แข่งกันอะไรแบบนี้ อันนี้คือเคยลองแล้วนะคือแบบเพื่อนสอนคือยังไงก็ไม่ได้อ่ะ <laughs> มันไม่ได้จริงๆคือแบบมันตลกอ่ะเราทำมันตลกด้วยไอ้ตูดตึงตึงมันตูดคือแบบเขาใช้ตูดแต่ของเราไปทั้งหลังอ่ะไปทั้งหลังแล้วก็ทั้งตัวแบบไปทั้งตัวหรือว่าเราตูดเราเล็กหรือเปล่าแล้วคนที่นั่นตูดใหญ่แบบใหญ่มากๆแล้วเขาทำได้อ่ะ วันนี้ก็ เอาไปเพลงนี้ก่อนนะคะจบ combatchy จ้า แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะจ้า สวัสดีจ้า